รายได้หายวับไม่ทันตั้งตัว เพราะมีรายได้ทางเดียวจากแพลตฟอร์ม ผมจึงต้องรีบเปลี่ยนที่อยู่และหางานใหม่ และนี่คือบ้านเช่าผาสุกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆสงบมากๆ ใครจะไปรู้ว่าจากคนที่ทำคลิปยอดวิวเยอะจะมาถึงจุดๆนี้ ผมเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เริ่มงานใหม่ๆ ผมว่าจะไปขายไก่ปิ้งหมูปิ้งที่หน้าร้านหมูกระทะอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง และนี่เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่ที่นี่ การที่ไม่มีเงินเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่าคุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปเลย ชีวิตทุกคนก็มีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาเป็นปกติ ชีวิตมีขึ้นมีลงครับ ผมทำคลิปมา 10 กว่าปี ล้มลุกคลุกคลานมาอย่างเยอะ แต่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป หลังจากเก็บของเพื่อรอย้ายบ้าน เราก็มาหาอะไรกินที่ตลาดนัดสี่แยกป่าโมก และนี่ก็เป็นร้านลูกชิ้นลูกละ 1 บาท ทอดกันใหม่ๆกรอบๆเลยครับ ท่านใดที่แวะไปตลาดนัดสี่แยกป่าโมก ลูกละบาทเองไปแวะซื้อกันได้นะครับ ถึงตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เงิน เพราะมีปัญหาทางเทคนิคจากระบบ จึงต้องมาศึกษาอาชีพใหม่นี่ครับหมูปิ้ง 5 บาท ผมเริ่มขายวันไหนจะทำคลิปบอกนะครับ ฝากติดตามดูชีวิตนนท์ด้วยนะ ลงทุกวันเลย ว่าผมจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ไหม ใครชอบกินฝักบัวบ้างคอมเมนต์หน่อยครับ น้องเฟียเนี่ยชอบมากๆเลย และนี่เป็นบ้านผาสุกที่ผมเช่าอยู่มา 5 เดือน แต่จำเป็นต้องย้ายที่เช่าเพื่อให้ราคาถูกลง แต่ในเรื่องร้ายๆยังมีโอกาสดีๆครับ ท่านใดที่เคยไปดูคลิปที่ผมรีวิวเฟอร์นิเจอร์มายอดวิวเยอะมากๆ นั่นคือธุรกิจเพื่อนผมเอง ก่อนที่เพื่อนผมจะรู้ถึงปัญหาของผม ได้ติดต่อให้ผมไปเป็นหุ้นส่วนทางการตลาดออนไลน์ เหมือนดวงหรือจังหวะอะไรบางอย่างต้องการให้ผมเปลี่ยนงาน และพรุ่งนี้เราย้ายบ้านแล้ว เพื่อนคนนี้ก็จะมาช่วยผมย้ายบ้านด้วย ชีวิตผมจะเป็นยังไงต่อฝากกดติดตามรอดูคลิปลงทุกวันเลย